สวัสดีครับ ผมนาย Jakkarin Banjong รหัส 005 นะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยการบ้านข้อ 11.8 ครับ จากปฏิกิริยา A ทำให้เกิด B บวก C นะครับ เกิดในวัฏภาพก๊าซในเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหล เมื่อสายป้อนป้อนสาร A ที่บริสุทธิ์ที่อัตราการไหล 10 ลิตร per min และ 200 องศา และ 10 ATM เมื่อค่าคงที่ปฏิกิริยาการหายไปของสาร A มีค่าเท่ากับ K เท่ากับ 1,000 exponential ลบ 3,270 ส่วนด้วย T นะครับ ก็จะให้ตารางมาดังนี้นะครับ ข้อ 1 จงหาขนาดเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหล ถ้าต้องการ conversion สาร A เท่ากับ 0.8 เมื่อดำเนินการแบบอุณหภูมิและความดันคงที่ และเมื่อดำเนินการแบบอะเดียบาติกและความดันคงที่ครับ ข้อ 2 ก็จะหาข้อจำกัดในการใช้เครื่องปฏิกรณ์เมื่อดำเนินการแบบอะเดียบาติกและความดันคงที่เพื่อให้จงหา conversion ของสาร A ตามข้อ 1 ครับ ก็จากโจทย์นะครับ ก็จะให้V มาที่ 10 ลิตร per min ครับ T ที่ 200 องศาครับ ก็คือ 473 เคลวินครับ ให้ P เท่ากับ 10 ATM ค่า K 1,000 exponential ของลบ 3,270 ส่วนด้วย T หน่วยเป็นมิลกำลังลบ1ครับ แล้วก็จะหาขนาดเครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหลที่conversion A เท่ากับ 0.8 ที่ความดันคงที่กับอุณหภูมิคงที่ก่อนนะครับ เราก็จะหา CA0 ก่อนนะครับ CA0 ก็จะได้จากสูตร YAP ส่วนด้วย RT นะครับ ซึ่งค่า YA ของเราก็คือ 1 ครับ คูณกับ P ที่โจทย์ให้มาก็คือ 10 ครับ หารด้วย 0.082 คูณกับอุณหภูมิก็คือ 473 นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ 0.258 โมล per min ครับ per ลิตรครับ ก็จะหาลบ RA นะครับ ลบ RA ก็จะเท่ากับ KCA ครับ ซึ่งค่า CA ของเราก็จะหาได้จาก CA 0คูณกับ 1 ลบ XA ส่วนด้วย 1 บวก epsilon A XA คูณกับ P ส่วน P 0คูณกับ T 0ส่วน T ครับ ซึ่งความดันคงที่นะครับ กับอุณหภูมิคงที่ ก็จะตัดได้ครับ แล้วก็จะหา epsilon นะครับ ก็เกิดจาก YA del A ซึ่งค่า del ของเราก็หาได้จาก 1บวก1ลบกับ 1 ก็จะเท่ากับ 1 นะครับ ซึ่ง epsilon เราก็จะเท่ากับ 1 ครับ ก็จะมาแทนในสูตรลบ RA นะครับ CA 0 1บวก XA ต่อไปเราก็จะหาค่า K นะครับ ค่า K เราจะหาได้จาก 1,000 exponential ของลบ 3,270 ส่วนด้วยอุณหภูมิก็คือ 473 ซึ่งกดเครื่องคิดเลขก็จะได้ค่า K เท่ากับ 0.994 ครับ ต่อไปเราก็จะแทนค่าหาขนาดเครื่องปฏิกรณ์ครับ จากสูตร VPFR จะเท่ากับ FA0 integrate dXA ครับ ส่วนด้วยลบ RA FA0 ก็เกิดจาก CA0 คูณกับ V0 ครับ ก็จะแทนค่าลบ RA เข้าไปครับ ก็คือ K คูณกับ CA0 1ลบ XA ส่วนด้วย 1 บวก XA ครับ ก็จะได้ CA0 A0 ส่วนด้วย K ส่วน CA0 ครับ จากอาหารก็ขึ้นไปเป็นตัวตั้งนะครับ ก็คือ 1 บวก XA dXA 1ลบ XA ซึ่งเราก็จะสามารถตัดค่า CA ได้ครับ เราก็จะอินทิเกรตจากสูตรนี้นะครับ V0 ส่วนค่า K epsilon ของเราก็คือ 1 นะครับ ก็จะได้เป็น 1 บวก 1 ก็คือ 2 ครับ 2 คูณด้วย ln ส่วนด้วย 1 ส่วน 1 ลบ x ลบด้วย 1 ลบด้วย x ครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 0.8 นะครับ แล้วก็จะแทนค่าครับ v 0เราก็คือ 10 ครับ ค่า K คือ 0.994 ครับ แล้วก็จะแทนค่าเข้าไปนะครับ ก็คือ2 ลอน 1 ส่วน 1 ลบ 0.8 ลบด้วย 0.8 ลบกับ 2 ลอน 1 ส่วนด้วย 1 ลบ 0 ลบด้วย 0 ซึ่ง ลอน 0 ก็คือลอน 1 ก็คือ 0 นะครับ ก็สามารถตัดอันนี้ได้ครับ แล้วก็จะกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ประมาณ VPFR จะเท่ากับ 24.33 ลิตร ในส่วนของค่า P แล้วก็ค่า T คงที่ครับ
สวัสดีค่ะ พี่นางสาวนันทิชาฟุ้งเฟื่องนะคะ รหัสนิสิต017 ชั้นปีที่ 3 ค่ะ ก็จะมาพูดต่อจากพี่คนเมื่อกี้นะคะ โดยเราเนี่ยจะมาหาขนาด เครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหลนะคะ เมื่อดำเนินการแบบอะเดียบาติก แล้วก็ความดันคงที่ค่ะ ค่ะอย่างแรกนะคะ ที่เราต้องรู้เลยก็คืออะเดียบาติกเนี่ยก็คือ อุณหภูมิอะ ไม่คงที่แล้วก็คืออุณหภูมิเปลี่ยนนั่นเองค่ะ เราก็ต้องมา หาอุณหภูมิตัวใหม่กันนะคะ แล้วก็ พอหาอุณหภูมิใหม่ค่า K ก็จะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ ขนาดถังก็จะเปลี่ยน ใหม่ แล้วก็มาดูนะคะว่าเราหายังไง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เขียนสูตร อันนี้คือที่โจทย์ถามหาก็คือ VPFR นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะใช้สูตรนี้จะเป็นสูตรเดิมเลย DXA ส่วนด้วยลบ RA ซึ่ง ใน adiabatic ใช่ไหมคะ T เปลี่ยน เพราะฉะนั้น T เนี่ยมีผลต่อค่า R ของเรา เดี๋ยวเราจะมาเขียนสูตร ดูนะคะว่าอะไรมันเปลี่ยนบ้าง ก็คือค่า R ของเรา ค่า R คือสูตร ข้อนี้ K CA เนาะ ซึ่ง CA ของเราก็คือเท่ากับ CA 0 1แล้วก็ส่วนด้วย1บวก <coughs> epsilon A X A แล้วก็คูณกับ P อันนี้คือสูตรเบสิกนะคะ คูณกันแล้วก็คูณกับที่เป็น T 0ส่วนด้วย T อ่ะ P ยังคงเหมือนเดิมยังคง เพราะว่าโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า P คงที่เนาะก็อันนี้ก็ตัดกันได้ ตัดทีนี้ตัวที่มีปัญหา เพราะว่าเป็นอะเดียบาติกก็คือก้อนนี้ไม่สามารถตัดกันได้นะคะ อ่ะแล้วก็มาเขียน สูตรอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราหา epsilon a เลย ไปช่วยด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาฝั่งนี้นะคะ epsilon a เนี่ย แล้วก็ y a ซึ่ง อันนี้อ่ะไปดูโจทย์นะคะ สมการโจทย์ ก็คืออันนี้1 1เนาะก็เป็น1บวก1ลบ1อ่ะแสดงว่าค่านี้1บวก1ลบ1จะได้1แล้วก็ สัดส่วน ya ya ของเราก็คือ มีแค่สาร a ya เราก็คือ1คูณกันอ่ะแสดงว่า epsilon เราก็ได้เท่ากับ1อ่ะแล้วก็มาเขียนสูตรใหม่นะคะ ก็จะได้เป็น KCA 0คูณกับ1ลบ XA ส่วนด้วย1บวก XA แล้วก็คูณกับ T 0ส่วน T อันนี้ก็คือสูตร คือเราจะยังไม่ยัดเพราะว่าค่า t อ่ะจะไม่ใช่ค่าคงที่ t จะเปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็ไปดูกันว่าแล้วค่า t เราจะหายังไง คือมันมีสูตรอีกนะคะ ก็คือ จะเป็นสูตรนี้ ค่ะ ซึ่ง สูตรนี้เราต้องรู้อะไรเพิ่มบ้าง สูตรนี้นะคะ เราต้องรู้ ค่านี้ แล้วก็ เดี๋ยวเราไฮไลท์ไว้นะคะ ว่าเราต้องหาค่าอะไร ค่านี้แล้วก็เดลต้า CP เนาะ สามค่านี้ ซึ่งสามารถหาได้ยังไง ค่าแรก เดลต้า H RX โจทย์ให้มานะคะ นี่ ก็คือช่องแรกเลย ก็ผลิตภัณฑ์ลบด้วยสารตั้งต้นเนาะผลิตภัณฑ์มี2ตัวก็คือ B กับ C เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้มาบวกกันก่อน แล้วค่อยไปลบด้วย A ก็จะได้เป็น 45 45ลบ20แล้วก็ลบกับลบ30ถูกไหมใช่ เพราะว่ามันติดลบค่า C ตัวนี้ก็จะได้เป็น55หน่วยก็คือกิโลจูลต่อโมลตัวต่อไปแล้วก็มาหาเซตา I C P I ก็ทำเหมือนเดิมค่าเซตา I คือเราจะใช้เป็นตัวของ A เนาะแล้วอันนี้ก็ CPI ของเราก็คือ A ลูกเซตานี้รวมกันจะได้1 CPA คือ100อันนี้ก็จะได้เป็น100หน่วยคือจูล per โมล K แล้วก็สุดท้ายที่เราจะหาก็คือ delta CP จะคิดเหมือน delta H เลย ก็คือเอาผลิตภัณฑ์มาลบกับสารตั้งต้น นี่ก็คือ80มาบวกกับ50ก่อน แล้วก็ไปลบ100 80บวก50ลบ100จะได้เท่ากับ30จูล per โมล K เดี๋ยวเราก็ลองมาแทนค่ากันนะคะ ค่าไหนที่คงที่ก็สามารถแทนได้เลยอย่าง T0 T0 ก็คือ473แล้วก็นี้ไม่เท่าไหร่50,000เดี๋ยวเราจะเอา K คูณเข้าไปเลยนะคะ K คือ10กำลัง3ก็ได้เป็น55000แล้วก็คูณกับ XA XA เราบอกแล้วว่าเราจะเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้วก็หารด้วย ค่านี้คือ100คูณบวกกับ XA คือเดี๋ยวเรามาแทน แล้วก็ delta CP คือ30นี่นะคะ สาเหตุที่ทำไมเราถึงแบบไม่แทน55ใช่ไหม เพราะว่าหน่วยของอันเนี้ยมันคือจูล เราจะได้เอาจูลตัดกับจูลค่ะ อันนี้เราก็ได้สมการเราได้ตัวไหนมาบ้างแล้ว ได้สมการของลบ I มาแล้ว แล้วก็สมการของ T ทีนี้ T เปลี่ยนมีผลต่อค่า K อีก เพราะว่า K ของเราเนี่ย นี่โจทย์ให้มา ก็คือเท่านี้ เห็นไหมคะ ถ้าเกิด T เปลี่ยน K ก็เปลี่ยน แล้วก็มาเขียนสูตรที่เราต้องใช้อีกตัวหนึ่งก็คือค่า k <coughs> k คือ 1,000 ลบ 3 หาร t อันนี้ก็คืออีกสูตรหนึ่ง ซึ่งสูตรที่ใช้ทั้งหมดณตอนนี้มี แล้วก็นี้ได้เนาะ1 2 3 4เราจะมาทำการคีย์ Excel กัน ซึ่งพี่ได้คีย์มาแล้ว เดี๋ยวจะแปะให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะ มาลองสุ่มคิดดู เป็นตัวอย่างนะคะ ปึ๊บอันนี้คือ Excel ที่คิดมา คือค่า XA ควร ให้ถี่มากที่สุด เพราะว่าจะได้ค่าที่ ใกล้เคียง กับคำตอบเรามากที่สุด พยายามอย่าให้ห่างกันมาก เพราะว่าค่าจะ error มากนะคะ ค่ะ ในข้อนี้พี่ก็จะใช้เป็น ให้มันห่างกัน 0.1 เดี๋ยวเราก็มาคิด ค่า XA ตัวแรกนะคะ ก็คือ 0อันนี้ก็ที่ t 0ส่วนค่า k ค่า k คิดยังไงก็ เอาสูตรนี้มาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคิดตรงนี้ ก็แค่เอา t ไป เอา t อันนี้ t ของตัวมันเองนะคะยัดเข้าไปค่ะ ก็คือ 473 นะคะยัดตรงนี้ไป 473แล้วก็เหมือนเดิม ค่ะ พี่กดเครื่องคิดเลขมา ได้แล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ 0.994 ซึ่งก็ตรงกับ Excel ที่เราคิดก็คือค่านี้ ต่อมาลบ RA แล้วก็นำสูตรที่เราดีไลน์ไปไว้เมื่อกี้นะคะ ก็คือสูตรนี้ สูตรลบ RA เราก็มา แทนค่ากันนะคะ ค่า K ที่เราหาได้เมื่อกี้ <coughs> ก็คือ 0.994 แล้วก็คูณกับ CA 0 CA 0ของเราก็คือหาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ ก็คือ 0.258 0.258 แล้วก็1 1ลบ XA XA ของเราคือ 0แล้วก็บวก 0แล้วก็ T 0ของเราก็คือ 473 ใช่ไหมคะแล้วก็ T ใหม่ของเรา อันนี้เราบังเอิญว่าเราหา XA ที่ 0 T มันก็ยังเป็น 473 เนาะ ถ้าเกิดเราหา XA ที่ 0.1 เนี่ย ค่า T ตรงเศษส่วนเราเราจะใช้เป็นตัวนี้แทน โอเคนะคะ ทีนี้พี่คิดเลขออกมาอุ้ย คิดเลขออกมานะคะ พี่ก็จะได้ประมาณอยู่ที่ 0.256 ค่ะ 256 อันนี้ก็คือค่าลบ RA ต่อไปนะคะที่เราต้องหาเนี่ยก็คือ 1 ส่วนลบ RA เนาะ ก็คือตัวนี้ที่เราต้องหาใน Excel ก็คือแค่เอา 1 ส่วนตัวนี้ เราก็จะได้ตัวนี้ออกมา แล้วก็ค่า v ที่เริ่มแรกเนี่ยมันเป็น0อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น v สะสมเราก็เป็น0ทีนี้พี่จะมาคิดค่า v ก้อนนี้ให้ดูแล้วกัน จะได้เห็นได้ชัด ก็คือคิดที่ XA ที่ 0.1 เนาะ ค่า v ของเรา ก็คือสูตรนี้ FA 0คือค่าคงที่อยู่แล้ว V 0ข้อนี้ V 0คือ 10แล้วก็ CA 0คือ 0.258 เพราะฉะนั้น FA 0ก็คือ 2.58 เราจะคงที่ไว้ แต่ว่าก้อนที่มีปัญหาเนี่ย อันนี้เราจะใช้เป็นสูตรของพื้นที่ใต้กราฟแทนนะคะ ก็คือสูตรสี่เหลี่ยมคางหมู เดี๋ยวเราจะมาแปะเนาะ ก็คือสูตรเราใช้เป็นสูตรนี้นะคะ เอาสูตรนี้ ในการหา integrate ที่ข้อนี้คือเราจะหาตั้งแต่ 0 ถึง 0.8 ใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยจะหาทีละ 2 จุด ก็คือ 0 ไป 0.1 อย่างเงี้ยหาไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะใช้ 2 จุดเนาะ วิธีหายังไง เราก็มาดูกัน แล้วก็เอาค่า x 2ลบกับ x 1ข้อนี้เราคิดที่ 0.1 เนาะ ก็เป็น 0.1 ลบกับ 0 หารด้วย 2อันนี้ตามสูตรเลย แล้วก็ f ฟังก์ชันของเราก็คืออะไร ก็คือเดี๋ยวเราเขียนตรงนี้ให้ดู ก็คือมันเป็น integrate 0 ถึง 0.8 มันคือ 1 ส่วนลบ RA เพราะฉะนั้น 1 ส่วนลบ RA ของเราคือฟังก์ชัน โอเคนะโอเคไป0ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็คือ 1 ส่วนลบ RA แล้วก็บวกกับ 1 ส่วนลบ RA แต่ว่าคือก้อนแรกมันก็จะเป็นของ 0.1 ที่ x เท่ากับ 0.1 ส่วนก้อนนี้ก็คือที่ x เท่ากับ 0 โอเคนะคะ <coughs> เราก็เอาไปแทนได้เลย แล้วมันก็จะเป็น 0.1 หาร 2 แล้วก็1ส่วนลบ i เราคิดมาจาก Excel แล้ว ก็คือเอาก้อนนี้ ลบกับก้อนบนของมัน ก็คือ 10.193 ลบกับ 3.9 ลบกับ 3.9 แล้วก็อย่าลืมเอาค่า FA 0 เรามาคูณด้วย ก็คือ 2.58 เพราะมันจะได้เป็นค่า V ปึ๊บ คูณออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบอยู่ที่ประมาณ 1.817 1.817 อันนี้ก็คือค่า V PFR ของเรา นั่นเอง นี่นะคะก็ได้ มาอันนี้แล้ว ส่วนอันนี้คิดยังไง อันนี้ก็คือการที่เรา มันคือ V สะสมก็คือบวกไปเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้เราได้0แล้วก็มาบวกกับก้อน 1.8 ก็จะได้ก้อนนี้ออกมา แล้วพอต่อไปปุ๊บเราก็เอาก้อนที่เราได้ล่าสุดอะบวกกับที่เราคิดใหม่ ก็จะได้ V สะสมก้อนต่อไปมา ค่ะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า โจทย์ข้อนี้สั่งที่ XA เท่ากับ 0.8 เนาะ แล้วก็ได้คำตอบมา ที่เท่านี้ ค่ะเราก็จะมาสรุปกันนิดนึงนะคะว่า คืออุณหภูมิที่ขาออก เห็นไหมคะว่ามัน 118 ค่อนข้างที่จะ ลดลงแบบเร็วมาก แล้วก็จุด มันต่ำกว่าสารทุกชนิด อันนี้อยู่ที่ 118 ใช่ไหมคะ แต่ว่าสารเราอะ อุณหภูมิ ที่ B ถ้าบวก อันนี้มันเป็นองศาเซลเซียสเนาะ ถ้าทำให้เป็นเคลวิน ที่ B มันต่ำสุด มันจะได้อยู่ที่ 343 แต่อุณหภูมิสุดท้ายเราอะมันอยู่ที่ 118 ซึ่งมันแบบลดเร็วเกินไปนะคะ จึงทำให้ ไม่เหมาะที่เราจะใช้เครื่องปฏิกรณ์แบบท่อไหล ใช่ค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิลดลงอย่างเงี้ย มันจะทำให้ควบแน่นเป็นของเหลว ซึ่งข้อนี้อ่ะเขาบอกว่ามันเป็น วัฏภาคแก๊ส นี่ วัฏภาคก๊าซ นะคะ แต่ว่าจากอุณหภูมิที่เราคำนวณได้แล้วอ่ะ มันสามารถเป็นของเหลวได้เลย ก็เลยทำให้ไม่สามารถทำงานใน วัฏภาคนี้ได้ ค่ะ ก็สรุปข้อนี้นะคะ ก็คือ การดำเนินแบบอะเดียบาติกเพื่อให้ได้ XA 0.8 เป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัตินะคะ เพราะว่า เราคิดแล้วว่ามีขนาดเครื่องปฏิกรณ์ที่ใหญ่มาก ได้เท่านี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ